สวัสดีค่ะ บ่ายวันอาทิตย์ของเดือนมีนาคมวันนี้นะคะ วันนี้เหมียวมาเดินออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ สูดอากาศที่ริมทะเลนะคะ สภาพอากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีทัศนวิสัยที่ดีเท่าไหร่นะคะ อากาศอุ่นก็จริงค่ะ แต่ว่าหมอกหนามากๆเลยนะคะ ริมทะเลนี่แทบจะมองไม่เห็นในระยะ 20 เมตรนะคะ ถือว่าเป็นทัศนวิสัยที่แย่มากค่ะ แต่สภาพอากาศก็ค่อนข้างอุ่นนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นทำร่วมกับครอบครัว หรืออาจจะเป็นกิจกรรมง่ายๆ เช่น ทำความสะอาดบ้าน ซักเสื้อผ้า ทำกับข้าวไว้สำหรับอาทิตย์ต่อไปในการทำงานนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะนอนพักผ่อนดูหนังที่บ้านอย่างนี้เนาะ เอาเป็นว่าเหมียวเอาวิวธรรมชาติที่ประเทศสวีเดนมาฝากทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านจงมีสัปดาห์การทำงานที่มีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ